พอวันรุ่งขึ้นนะคะหลังจากที่โพสต์แสดงความยินดีกับเขาไปแล้วยอมรับว่าพ่ายแพ้มึงยอมรับแล้วมึงออกมาพูดนู่นนี่นั่นทำไม ยอมรับก็จริงแต่บอกว่าอุ้ย ได้แค่ 30,000 กว่าคะแนนเอง นะตอนของพวกมันเนี่ยได้ตั้ง 40,000 กว่าคะแนนแถมคู่แข่งเนี่ยนะได้แค่10,000 กว่าคะแนนเอง เอาตรงนั้นตรงนี้มารวบรวมแล้วนะคะเราก็ยังมีสัดส่วนของคะแนนอยู่ข้างหน้าอย่าเพ้อเจ้อค่ะ ทีนี้การเลือกตั้งที่พิษณุโลกเนี่ยนะคะ หลังจากที่มีการโพสต์แสดงความยินดีกันชั่วข้ามคืนเท่านั้นแหละค่ะดิฉันพูดอยู่แล้วนะคะ คือคุยกับคนที่เราคุยกันเนี่ยเราบอกว่าเพราะทุกคนชื่นชม บอกว่าโอ้เขามีสปิริตนู่นนี่นั่นดิฉันก็บอกว่า ผีเข้ามันมั้งเดี๋ยววันรุ่งขึ้นคอยดูแล้วจริงค่ะ พอวันรุ่งขึ้นมาเนี่ยเขาทำยังไงฮะ ดิฉันเข้าใจแหละค่ะว่ามันแพ้มาหลายสนาม นะคะไม่ใช่แบบว่าบางที่นี่ที่คุณแพ้คุณก็จะบอกว่าเฮ้ยตรงนั้นเราไม่ได้ส่งคนลง เฮ้ยตรงนี้ไม่ใช่คนของกู นะคะเฮ้ยตรงนั้นไม่ใช่เฮ้ยตรงนี้ไม่ใช่ ที่แพ้เนี่ยนะเพราะไอ้คนพื้นที่เนี่ยมันไม่อยากตาสว่างมันยังอยู่ในกะลามันไม่ต้องการความเปลี่ยนแปลงมันไม่อยากเจริญ แม้กระทั่งที่พิษณุโลกนี่ก็โดนค่ะ เขาออกมาพูดยังไงรู้ไหมคะ เขาบอกว่าอันนี้วิเคราะห์ผิดไปไกลเลยค่ะ หนึ่งคือเด็กเนี่ยมันเปิดเทอมไปเรียนที่อื่น ก็ถามว่าแล้วเด็กพวกเนี้ยที่เปิดเทอมไปเรียนที่อื่นเนี่ย มันมีสิทธิ์เลือกตั้งยังมัน18ได้ยังมึง นะ แล้วพวกด้อยพัฒนาเยอะ จริงๆเยอะทั้งประเทศนั่นแหละ 60-70% ของประชากร ตัวมันเนี่ยอยู่ในพื้นที่เข้าใจแบบถ่องแท้เลยว่าประชาชนพวกนี้เต็มไปหมดไม่สนใจการเมือง นะฮะดักดานไม่ต้องการการเปลี่ยนแปลง เขาไม่ต้องการการเปลี่ยนแปลงและหนักหัวพ่อมึงเหรอคะ นี่คือระบอบประชาธิปไตยใครจะอยากเปลี่ยนไม่อยากเปลี่ยนมันอยู่ที่สิทธิ์ของเขา มึงด้อยค่าเขาอย่างเงี้ยนะคะมึงคิดว่ามึงด้อยค่าคนพิษณุโลกใช่ไหม แต่ปรากฏว่าการที่มึงด้อยค่าบอกว่า จริงๆพวกด้อยพัฒนาเนี่ยเยอะทั้งประเทศนั่นแหละ 60-70% ของประชากร กูถามจริงๆนะคะ แสดงว่าที่ไหนที่ไม่เลือกมึงเนี่ยพวกนั้นด้อยพัฒนาเหรอคะ กูยอมด้อยพัฒนาค่ะ กูยอมเป็นคนด้อยพัฒนาค่ะกูไม่อยากก้าวหน้าหรอกถ้าสันดานเหมือนมึงอะ ไปด้อยค่าเขานะคะแหกปากเนี่ยโพสต์มาเนี่ย โอ้โห inbox แตกแล้วค่ะ ไม่ใช่ inbox แตกแล้วนะ ตอนนี้มีแต่คนแจ้งการซื้อขายเสียง บอกเลยนะคะ คนที่พิษณุโลกจริงๆเนี่ยซึ่งเขาเป็น FC ของดิฉันหรือที่เขารู้จักกันเขาโทรมาบอกเลยค่ะ คนพิษณุโลกไม่ต้องจ้างค่ะ ที่เขาไม่เลือกมึงเพราะอะไร เขาไม่เลือกมึงเพราะมึงหาเสียงไม่สร้างสรรค์ นะก่อนหน้านั้นเนี่ยนะเรื่องของขยะ พิษณุโลกเป็นเมืองทหาร มึงไปหาเสียงเนี่ยไม่รู้ใครไปกระซิบที่ข้างหูมึงค่ะ นะคะ คือก่อนที่จะไปบอกว่าอุ๊งอิ๊งก่อนจะทำอะไรต้องให้พ่อสั่งเนี่ยของมึงเนี่ยพ่อมึงมากระซิบข้างหูเหรอคะ ที่บอกว่าเรื่องปัญหาขยะเนี่ยเดี๋ยวจะเอาไปทิ้งในค่ายเนี่ย แล้วจังหวัดนั้นเขาเป็นจังหวัดของทหาร มึงไปพูดอย่างนั้นนะทหารคนไหนเขาจะเลือกมึง จะเอาขยะไปทิ้งตรงนั้นตรงนี้ เสร็จแล้วเนี่ยนะคะก็ไปคุยกัน บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยที่การเลือกตั้งครั้งนี้ไม่ได้มีอะไรเราอยากแก้แค้นให้พ่อ บางคนเนี่ยนะก็บอกว่าตัวเองตอนนี้ไม่ได้เป็นรองประธานสภาแล้วเหมือนกับว่าตัวเองตอนนี้ไม่ได้มีตำแหน่งอะไรแล้วพร้อมบวก ขอโทษนะคะ มึงได้ไปดูตาม TikTok หรือแพลตฟอร์มทั่วๆไปหรือเปล่าคะว่าเขามีคนอัดคลิปเนี่ยนะรอบวกกับมึงเนี่ยเต็มประเทศเลยค่ะไอ้อ๋อง มึงเป็นนักการเมืองภาษาอะไรอ่ะ ตกลงหาเสียงหรือหาตีน พูดอะไรออกมาแต่ละทีฉันบอกว่าโอ้โหเรียกตีนเขาเรียกอะไรนะเรียกหาตีนกันตลอด พอวันรุ่งขึ้นนะคะหลังจากที่โพสต์แสดงความยินดีกับเขาไปแล้วยอมรับว่าพ่ายแพ้มึงยอมรับแล้วมึงออกมาพูดนู่นนี่นั่นทำไม ยอมรับก็จริงแต่บอกว่าอุ้ย ได้แค่ 30,000 กว่าคะแนนเอง นะตอนของพวกมันเนี่ยได้ตั้ง 40,000 กว่าคะแนนแถมคู่แข่งเนี่ยนะได้แค่10,000 กว่าคะแนนเอง เอาตรงนั้นตรงนี้มารวบรวมแล้วนะคะเราก็ยังมีสัดส่วนของคะแนนอยู่ข้างหน้าอย่าเพ้อเจ้อค่ะ คะแนนเนี่ยนะของปีนั้นก็ของปีนั้นของตรงนั้นก็ของตรงนั้น นะคะ พอรู้ผลเลือกตั้งโพสต์ยินดีชั่วข้ามคืนไม่รู้ผีตัวไหนแม่งเข้าไปสิง เอาคะแนนครั้งที่แล้วมาเกทับบอกว่าพวกเราต้องมีกำลังใจในการต่อสู้ เอาอะไรมาต่อสู้คะ การเลือกตั้งจบแล้วก็คือต่างคนต่างไปทำงานค่ะใครจะไปสู้กับมึงไม่ได้มีการสู้รบค่ะ มึงแพ้เพราะอะไรรู้ไหมคะ มึงแพ้เพราะมึงกลัวการมีบุญคุณกลัวว่าช่วยเหลือประชาชนแล้วจะมีบุญคุณ มึงแพ้เพราะมึงคิดจะแก้แค้นให้พ่อมึงไม่ได้คิดจะมาแก้ปัญหาให้กับคนพิษณุโลก มึงแพ้เพราะมึงมาโพสต์นะคะพร้อมบวกทั้งที่มึงเป็นนักการเมือง ก่อนหน้านั้นเนี่ยนะพอมึงได้ดิบได้ดีไปเป็นรองประธานสภามึงเคยกลับไปดูบ้านมึงไหมคะ มึงเคยที่จะไปคิดไหมคะว่าจะทำเรื่องปัญหาขยะอะไรของเขา มึงคิดแต่จะหาอะไรนะแม่มึงคิดแต่จะหาหมูกระทะแดกมึงคิดแต่จะเชียร์เบียร์ มึงคิดแต่จะทำหาอะไรของมึงแต่ละอย่างซึ่งคนพิษณุโลกเขาไม่ get กับมึงค่ะ นะคะ สุดท้ายนะคะมึงคิดที่จะให้ต่างด้าวมีสิทธิ์มีอะไรเท่ากับคนไทย นะคะ ในการสู้รบในการอะไร นะคะ มันมีแล้วแต่ มีอะไรนะมีเป็นฝีมือของประชาชนเท่านั้นนะคะไม่ได้เป็นของมหาราชองค์หนึ่งโพสต์ทำไม นะคะแล้วก็มีสสคนหนึ่งสสคนนี้นะคะอยู่เขตบ้านดิฉันนี่แหละตั้งแต่เลือกตั้งได้เป็นสสยังไม่เคยเห็นหน้าแม่งเลย แล้วก็มีข่าวนะคะ บ้านตัวเองนะแม่ตัวเองตั้งวงกงเล่าชาวบ้านเขารำคาญจะตายห่าเขายังไปร้องเรียนเลย ไปพูดในสภาพูดถึงงบ 3,000 ล้าน นะกับ อะไรนะคะ มูลนิธิ To be number one เรื่องแบบนี้เดี๋ยวนี้นะคะดิฉันบอกว่ามันไม่จำเป็นต้องไปนั่งเฝ้าจอโทรทัศน์ครับคนมีมือถือเนี่ยนะคะเขาไล่ดูเขาเห็นหมด นะ โหเป็นประมาณ20ปีได้มั้งคะ ที่พรรคเพื่อไทยไม่เคย ชิงพื้นที่นะคะพิษณุโลกเขตหนึ่งได้เลยคือเราไม่เคยมีสสที่เขตหนึ่งเลยหมายถึงในตัวเมืองนะคะ พิษณุโลกเนี่ยเป็นเขตแต่เดิมเนี่ยนะเป็นพื้นที่ของพรรคประชาธิปัตย์นะคะก็มาเสียแชมป์ให้กับ พรรคอนาคตใหม่หรือก้าวไกล และหลังจากนั้นเนี่ยนะคะพรรคประชาธิปัตย์ก็เหมือนไม่ได้เป็นตัวเลือกอะไรเลยสำหรับที่พิษณุโลกนะคะแล้วครั้งนี้เนี่ยคือมีหลายครั้งเราก็ไม่ได้ส่งลงนะคะอย่างเช่นปี62น่าจะไม่ได้ส่ง ตอนนั้นมีพรรคไทยรักษาชาตินะคะแล้วก็มีพรรคอนาคตใหม่ที่เป็นตัวเลือกสำหรับคน ที่รักหรือฝ่ายประชาธิปไตยนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยนะคะก็ เป็นประมาณ20ปีได้นะคะที่เราไม่เคยเจาะตรงนี้ได้เลย แต่ครั้งเนี้ยนะคะก็คือ พรรคเพื่อไทยสามารถที่จะ ได้ชัยชนะ นะคะในเขตหนึ่ง เมื่อวานนี้เนี่ยนะคะดิฉันก็เป็นคนที่ตามดูเพราะว่าเราต้องทำงานนะคะ ตอนช่วงเปิดหีบเนี่ยประมาณ 8 โมงนะคะ แล้วก็ดูรายงานข่าวก็ปรากฏว่าช่วงเช้าก็จะมีกำลังพล นะคะหรือทหารนั่นแหละนะคะตบเท้าเข้าไปใช้สิทธิ์ในคูหาเลือกตั้ง ตั้งแต่เช้าเลยนะคะ พอเห็นอย่างนี้นะดิฉันก็ไม่ต้องลุ้นละค่ะก็ไปทำนู่นทำนี่เพราะเมื่อวานเป็นวันอาทิตย์เนาะ คือมั่นใจว่าชนะ ก็มั่นใจมาตั้งแต่แรกถ้าใครถามดิฉันว่าพิษณุโลกเนี่ยเราได้ไหมดิฉันก็บอกเลยค่ะว่าชนะ คือคนถามบางทียังพูดไม่ทันขาดคำก็จะบอกเลยค่ะว่าชนะ เดี๋ยวจะมาพูดให้ฟังเดี๋ยวเราจะมาคุยกันค่ะว่าทำไมนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยนะคะช่วงประมาณสัก ช่วงบ่าย แรกๆเขานำนะคะ เขานำเลยโดยเฉพาะในเขตเมืองเนี่ยเขานำนะคะแล้วของเราเนี่ย ตามนะคะซึ่งตอนนั้นเนี่ยเขาก็เริ่มเฮแล้วนะคะเพราะอะไรรู้ไหมคะ ใช่ค่ะใช่เราแพ้แรกๆเลยเนี่ยนะคะก็คือพูดง่ายๆว่า ตอนที่ดูข่าวเนี่ยนะคะ คือฝ่ายเขาเนี่ยแบบลิงโลดแล้วคือเนื่องจากพื้นที่ ที่พิษณุโลกเนี่ยนะคะก็คือมันจะมีโพล โดยเฉพาะโพลของมหาลัยนเรศวรแล้วก็โพลของมติชน แล้วก็ยังมีโพล ที่เขาเรียกว่าเป็นบรรดาสำนักเดาทั้งหลายนะคะรวมทั้งนักวิชาการที่ไปออกทีวีไปออกรายการอะไรต่างๆ พวกทอล์กต่างๆเนี่ย ต่างก็ฟันธงนะพูดทำนองว่าก้าวไกลพรรคประชาชนจะได้คะแนนเสียง เพราะเนื่องจากว่าเป็นเจ้าของพื้นที่เดิม แล้วก็ครั้งที่แล้วเนี่ยนะคะก็ ตัวของหมออ๋องเนี่ยปฏิพัฒน์เนี่ยนะคะได้มาถึง 40,000 กว่าคะแนน แล้วเขาก็พูดถึงคนที่ชิงคือคู่แข่งเนี่ย นะคะคู่แข่งจากสองพรรคเนี่ยจำไม่ได้ว่าพรรคอะไรแต่ว่าได้แค่กันแค่คนละ10,000 กว่าคะแนนเท่านั้นเอง อันนี้ก็คือเขาก็มาคุยแหละเขาก็ตีฟุ้งแหละว่าเขามีสิทธิ์จะชนะที่พิษณุโลกคือพื้นที่ของเขาบ้านเขานู่นนี่นั่น นะคะ อ่ะทีนี้ประเด็นที่ดิฉันจะมาพูดในวันนี้ก็คือนะคะความจริงแล้วว่าจะติดแฮชแท็กก็เลยลืมนะคะว่ากำลังยุ่งๆเลยวันนี้ยุ่งมากนะคะขอบคุณสำหรับลูกค้านะคะไม่ว่าจะเป็นลูกค้า ND หรือลูกค้าชาสุภลักษณ์วันนี้ ถ้าไม่ได้กินข้าว นะคะจนกระทั่งวันนี้นะคะชาสุภลักษณ์หมดเกลี้ยงเลยค่ะถ้าใครที่สั่งตอนนี้นะคะก็ของมาก็จะจัดส่งให้ก่อนทยอยเลยนะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะที่ให้ความไว้วางใจแล้วก็หลายๆคนก็คือส่วนใหญ่ก็จะซื้อซ้ำด้วยนะคะก็คือเขาไปกินแล้วดีจริงๆส่วนยาแคปซูลสมุนไพรใจดีนะคะก็ต้องบอกว่าหลายๆคนนะคะที่มีอาการของโรคประจำตัวเช่นเบาหวานความดันโรคหัวใจนะคะโรคไขมันในเลือดสูงพวกเกี่ยวกับเส้นนะคะอัมพฤกษ์อัมพาตเกาต์รูมาตอยด์นะคะไมเกรนต่อมลูกหมากหรือ คุณผู้หญิงที่มีอาการเกี่ยวกับมดลูกหรือโรคที่เกี่ยวกับผู้หญิงอะไรเงี้ย กินได้ค่ะนะอ่ะมาต่อกัน ที่พิษณุโลกเนี่ยนะคะดิฉันบอกว่า หลังจากที่มีการปิดหีบแล้วเนี่ยมั่นใจว่าตัวเองแพ้ ทั้งคณะก้าวหน้าของเขานะคะแล้วก็ สมาชิกพรรคเขาบางส่วน บางคนก็ออกมาโพสต์แสดงความยินดีกับเรา ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะคะการเมืองมันควรจะเล่นกันแบบนี้ ไม่ใช่ว่าพอตัวเองแพ้แล้วก็ชวนตีอ้างนู่นอ้างนี่โทษนั่นโทษนี่นะคะเป็นนิมิตหมายที่ดีเพียงชั่วข้ามคืนเท่านั้นเองค่ะ ความจริงแล้วดิฉันจะไม่พูดเรื่องนี้นะคะเราจะไปพูดเรื่องอื่น